สวัสดีครับเพื่อนๆ พวกเราทุกคนคงไม่มีใครที่ไม่เคยขึ้นเรือกันใช่ไหมล่ะครับ และเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจะใหญ่สักเพียงใด วันนี้ Channel Raddit จะพาไปชมสุดยอด เก้า อันดับเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยมีการสร้างมา ไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกน้ำมันไปจนถึงเรือสำราญ เรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกบางลำมาในรูปแบบของเรือบรรทุกน้ำมัน เรือบรรทุกสินค้า และเรือสำราญ เครื่องจักรขนาดใหญ่เหล่านี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของวิศวกรรมอันน่าทึ่ง การได้เห็นเรือขนาดใหญ่มากๆ อย่างใกล้ชิดทำให้คนคนหนึ่งอดสงสัยไม่ได้ว่าจะต้องใช้เทคนิคการผลิตและการออกแบบอย่างไรบ้าง ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการก่อสร้าง ที่จะทนแรงโน้มถ่วงและน้ำหนักของมัน ที่ทำให้เรือนั้นลอยบนผิวน้ำโดยไม่จมได้ เครื่องจักรที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ต้องการระบบขับเคลื่อนขนาดใหญ่ เช่นเครื่องยนต์ดีเซลบางชนิด พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานลม และในบางชนิดใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เรือมีหลายขนาดเหมาะสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกัน เรือเดินสมุทรบางลำต้องการเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่เพื่อการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางไกลที่มีประสิทธิภาพ ในขณะที่บางลำรวมระบบขับเคลื่อนนิวเคลียร์เพื่อให้อยู่ในทะเลได้นานหลายเดือน แต่ไม่ว่าจะขับเคลื่อนด้วยวิธีการใด วิศวกรรมที่อยู่เบื้องหลังเครื่องจักรเหล่านี้ก็น่าทึ่งมาก อย่างไรก็ตาม เรือขนาดใหญ่เหล่านี้ไม่ค่อยเป็นมิตรกับธรรมชาติมากนัก ข้อมูลจากคณะกรรมาธิการยุโรปได้กล่าวไว้ว่าการขนส่งสินค้าทางเรือนั้นก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดทั่วโลก ด้วยเหตุนี้เรือจำนวนมากจึงเริ่มหันมาติดตั้งเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันและระบบไฮบริด อันดับที่หนึ่ง knock nevis หนึ่งในเรือที่ใหญ่และลำตัวยาวที่สุดที่เคยสร้างขึ้นมา นั่นก็คือเรือขนส่งน้ำมัน knock nevis เป็นเรือขนถ่ายน้ำมัน ยู แอล ซี ซี ที่ในที่สุดก็ถูกปลดประจำการในปี สองพันเก้า ว่ากันว่าเจ้าเรือลำนี้เป็นยานที่เคลื่อนย้ายวัตถุที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมา จากท้ายเรือถึงหัวเรือมีความยาวมากกว่าความสูงของตึก Empire State โดยเรือนั้นมีความยาวถึง สี่ร้อยห้าสิบแปด เมตร และมีมวลรวมหนักมากกว่า สองแสน ตันกันเลยทีเดียว เรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า โดยบริษัท Sumitomo Heavy Industry ในประเทศญี่ปุ่น และหลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เรือได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงและจมลงไปในช่องแคบฮอร์มุสในช่วงสงครามอิรักอิหร่าน แต่ถูกกู้คืนและซ่อมแซมกลับมาให้บริการที่ใช้งานภายใต้ชื่อเรือ Happy Giant ตัวเรือนั้นมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ สิบหก นอต โดยขับเคลื่อนด้วยใบพัดเดี่ยวที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เก้า เมตร อันดับที่สอง ที ไอ Class Super Tankers เรือขนส่งน้ำมันขนาดใหญ่บางลำนั้นก็ยังปฏิบัติการอยู่ดังเช่นเรือลำนี้ เรือบรรทุกน้ำมันขนาดมหึมานี้สร้างขึ้นโดยบริษัท Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering ในกรุงอกโปเกาหลีใต้ในปีคศ สอง องพันสาม ถึงแม้ว่าเรือลำนี้จะมีความยาวเพียงแค่ เจ็ดสิบแปด เมตร แต่มันก็มีน้ำหนักมากถึง สองแสน ตัน และมีความเร็วประมาณ สิบหกจุดห้า นอต อันดับที่สาม qmax เรือดังกล่าวนี้เป็นเรือขนส่งก๊าซธรรมชาติเหลวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งมีมวลรวม หนึ่งแสนหกหมื่น ตัน และมีความยาวถึง สามร้อยสี่สิบห้า เมตร โดยมีความจุประมาณ สองแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร และเดินทางด้วยความเร็ว สิบเก้าจุดห้า นอต มีเรือ qmax สิบสี่ ลำที่หมุนเวียนปฏิบัติการ และเรือเหล่านี้สร้างโดย สาม บริษัทยักษ์ใหญ่ คือบริษัท Samsung Heavy Industry และ Hyundai Heavy Industry และ Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering เรือ qmax ทั้งหมดทำงานภายใต้บริษัทขนส่งก๊าซของกาตาร์ เรือ qmax เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถเทียบท่าที่ขั้ว แอล เอ็น จี ในกาตาร์ได้ ดังนั้นชื่อของพวกเขาจึงมีคำต่อท้ายว่า Max อันดับที่สี่ ซี เอส ซี แอล Globe ซึ่งเป็นเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ขนาด หนึ่งหมื่นเก้าพัน ที อี ยู ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เรือนั้นมีความยาวประมาณ สี่ร้อย เมตร และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตัน เจ้า ซี เอส ซี แอล Globe ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์หลักที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บี เอช พี ซึ่งกล่าวกันว่ามีประสิทธิภาพเหนือกว่าเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ หนึ่งหมื่น ที อี ยู ในด้านประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เผาไหม้เชื้อเพลิงน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ที อี ยู อันเป็นผลมาจากผลตอบรับที่ได้จากสภาพทะเล อันดับที่ห้า Oasis of the Sea เจ้าเรือลำนี้เป็นที่รู้จักในโครงการ Genesis ซึ่งเป็นเรือโดยสารหรือเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุด สร้างขึ้นโดยบริษัท Royal Caribbean ซึ่งได้รับการส่งมอบในปี สองพันเก้า สองพันสิบ และ สองพันสิบหก ตามลำดับ ซึ่งมี สาม รุ่นนั่นก็คือ Oasis of the Seas และ Aurora of the Seas และ Harmony of the Seas เจ้าเรือสำราญขนาดมหึมานี้มีความยาวลำตัวถึง สามร้อยหกสิบ เมตร และสามารถจุผู้โดยสารได้มากถึง หกพันสองร้อยเก้าสิบหก คน ซึ่งเรือลำนี้เป็นเรือที่มีความเร็วมากที่สุดในบรรดาเรือมหึมาขนาดใหญ่ ซึ่งมีความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก นอต และมีน้ำหนักมวลรวมอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ตัน เรือสำราญลำนี้มีกิจกรรมสันทนาการเพียงพอที่จะทำให้ครอบครัวไม่ว่างเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ซึ่งภายในเรือมีการจำลองการเล่นกระดานโต้คลื่น และดาดฟ้าเรือสูงถึง เก้า ชั้น และมีลานสเก็ตน้ำแข็ง รวมทั้งปีนหน้าผาสูง สิบสาม เมตร และยังมีสระว่ายน้ำสนามบาสเกตบอลขนาดใหญ่ โดยมีการประเมินว่าเจ้าเรือลำนี้มีต้นทุนในการสร้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เป็นเรือพาณิชย์ที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมา อันดับที่ หก อาร์ เอ็ม เอส Queen Mary ทู เป็นเรือข้ามแอตแลนติกที่ใหญ่ที่สุดอีกลำหนึ่ง ที่มีการตั้งชื่อโดยเจ้าหญิงอลิซาเบธที่สองในปี สองพันสี่ ซึ่งมีความยาวประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า เมตร และมีน้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน ซึ่งสามารถจุผู้โดยสารได้ประมาณ สอง พันหกร้อยยี่สิบ คน และมีความเร็วมากถึง สามสิบ นอต ซึ่งเรือเดินสมุทรนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมีจุดประสงค์ที่ดีกว่าเรือสำราญในการเดินทางระยะไกล ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อเผชิญกับสภาพอากาศที่รุนแรง อันดับที่ เจ็ด uss Enterprise ในที่นี้ไม่ใช่ยานอวกาศจาก Star Trek แต่อย่างใด แต่นี่คือเรือรบของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งเป็นเรือเดินสมุทรที่ยาวที่สุดที่เคยสร้างมา ซึ่งเรือลำนี้เคยเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ชื่อเดิม ซี วี เอ เอ็น หกสิบห้า เรือลำนี้มีประวัติค่อนข้างยาวนาน และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรม ได้รับการออกแบบมาเพื่อจุทหารได้ประมาณ สี่พันหกร้อย คน และมีความเร็วอยู่ที่ สามสิบสามจุดหก นอต uss Enterprise ถูกปลดประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากให้บริการติดต่อกันมานานกว่า ห้าสิบห้า ปี ซึ่งนานกว่าเรือบรรทุกเครื่องบินอื่นๆของสหรัฐจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ แปด Club Med ทู ย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งเก้าเก้าสอง เรือ Club Med ทู เป็นเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในขณะนั้น ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมตร และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน ซึ่งปัจจุบันปฏิบัติการเป็นเรือสำราญ โดยล่องเรือผ่านน่านน้ำของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลเอเดรียติกในช่วงฤดูร้อนและทะเลแคริบเบียนในช่วงฤดูหนาว เรือลำนี้มีเสาเรือ ห้า เสา ซึ่งควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังรวมพลังของใบเรือที่ทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ทั้ง เจ็ด เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล สี่ ตัว ระบบไฮบริดนี้จะช่วยให้ Club Med ทู สามารถสลับระหว่างเชื้อเพลิงและพลังงานสะอาดได้ อันดับสุดท้าย Planet Solar รูปแบบของการขับเคลื่อนที่ไม่ได้ใช้บ่อยในอุตสาหกรรมการเดินเรือ นั่นก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งบนผิวของเรือนั้นถูกใช้พื้นที่ไปกับการติดแผงโซล่าขนาดใหญ่ ทำให้ยากที่จะนำไปใช้ในการขนส่งสินค้าต่างๆ เพราะไม่มีพื้นที่มากพอ อย่างไรก็ตามทางทีมงานของ Planet Solar ได้พัฒนายานลำนี้ที่มีความยาว สามสิบเอ็ด เมตร กว้าง สิบห้า เมตร ซึ่งสามารถจับพลังงานแสงอาทิตย์ได้เกือบ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ เพื่อขับเคลื่อนเครื่องยนต์ ยี่สิบ กิโลวัตต์ เรือสามารถล่องด้วยความเร็วเฉลี่ยประมาณ แปด นอต ซึ่งเรือลำนี้ได้เดินทางไปรอบโลกโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมด โดยครอบคลุมระยะทางมากกว่า หกหมื่น กิโลเมตร แม้ว่าเรือลำนี้อาจจะไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการใช้งานขนส่งหรือคมนาคมทางน้ำ แต่ก็ขอปรบมือให้กับการพัฒนาเรือที่เป็นมิตรต่อโลกของเราไม่น้อยเลยทีเดียว และก็ครบกันไปแล้วสำหรับเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก หากคุณชื่นชอบอันดับไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ